สบายดีสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสองสาวสก๋อยกับป้าตาลเนาะวันนี้เฮาเตรียมตัวสิไปบ้านพี่นุ่นสบายดีพี่นุ่น
ไป สบายดีเด้อเอาเสียมมานำบ่
กูต้นมะม่วงวันนี้แต่ว่าสาวสก๋อยบ่ได้ถ่ายเนาะในคลิปป้าปีเพราะว่าพ้นโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาที่เมื่อเมียม
อ่ะ
เดี๋ยวอยากให้เบิ่งพี่ตาลนึงค่ะ ให้เบิ่งพี่เนาะใส่บูทกับบูทได้เนาะอันหนึ่งตีนเนาะบักใหญ่แล้วก็สะพายอันนี้เนาะแล้วก็มีลมอะเพราะว่ามันมีเครื่องอันนี้เนาะโทรศัพท์มือถืออุ้ยหน้าจอนุเป็นยังคะพี่
เป็นไร
กล้องโต๊ะบอก
ไม่รู้
อะไรเนี่ย
จอนนี่คิดถูกแล้วที่ไม่อาบน้ำ
เออคิดถึงแล้วที่บอกอ่ะ
อ่ะ อืม ทำไมพี่น้องเอ้ยฝนตก
โอ้ยฝนก็ตกก็ฝน
ข้าวขอบคุณแล้วก็ว่า
อุ้ย
กะแลได้
ปลาเป็ด
ใหญ่ตัวเราจะลงได้
ปลาเป็ดปลาเป็ด
หาไม่ได้เขาอ่ะ
เพราะว่าทุกมือมันกะแลแต่ว่ามือนี้ฝนตกมันห่อ
มื้อนี้มันคือตก
วันนี้มันตกมือค่อยมาแดด
เขา แล้วหลอดมันเป็นห่อเขา
อ้าวเราเอาลงไปทั้งอย่างบนรถอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
มาได้แล้ว
ไม่ได้แล้วพอดีแล้วมันจะดู
เราลากลงไป
อืม
ไปรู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 ไปเลย มันจะลงทางโดดเลย
อืม
ไปดักดักนะเอา
ลากเอา
ดูเดี๋ยวนะ
ไป
ลากเอาห้องกระดาษขืนห้องกระไปใช้ซาเด็ก
ไปแม่สวัสดิ์จากอะ
เอายัง
เอารถจากลงไปอันกันเออ
ลงก่อนบ่
เออ
เอารถลงกัน
เออลงก่อนเนาะ
ไม่อยากลองอันนี้เอากระดาษเอาเนาะ
เขาลากลงเลย แต่ว่าขืนห้องมันขืนนักขึ้นไปรถเขาจอดไปอยู่เลย พ่อขืนห้อง
ไหม ปลากุญแจแต่กับปลาทั้งโดดแต่กับปลาทั้งกุญแจ
อ้าวแล้วเราจะเอารถอะไรขนไปอ่ะ
มันมีรถอยู่ฝั่งโน้น
รถสามล้อเนี่ยเหรอ
เออ
อ๋ออ๋อของไอ้ป๊อกอะเหรอ
จ้า
ลากเลยเหรอ
ใจเย็นจอนใจเย็น
จอนจอนจอนปีนทางนี้มันลงปีนทางนี้
เอาหัก
แม่
เออ
หักมันสิหักเออนี่
อืม
เอาโจรเอาคนเดียวก็ได้
ตอนอันนี้
ไอ้นี่ว่าจอน
ตอนเอากุญแจนี่มันที่ว่าอะไร อะไรพร้อมที่กะ เป็นพร้อมที่กันนี่เนาะต้องได้โอ้ย
ไปแถวนี้
ไปไปไปเร็วนิว
จุ่มลงน้ำก่อนก่อน
คอยแล้วบอก
บ๊อบบี้เอามอเตอร์ไซค์ลงเรือ เอา อืออืออือ จะลื่นเด้อ
ไปแล้ว
<laughs>
โอ้ยมันมาว่าจุกูจุคนบ่นี่ไผก็ได้ สบายดี
ยังมาไม่ครบจ้ะ
เออ
อันนี้มาแค่เศษ1/4ของทีมงาน
มาแค่ครึ่งเดียว
หา
ไม่คอยแล้วจอน
โอ้เสียตึงต้นที่หัวหา
ไปช่วงพ้นโตด
เออ
เออ
เคยลูกหลานเอ้ย
ไปเนี่ยบ่มีเวลาไปแล้ว เออเพราะอะไร ยืน
เอาอยู่เข้าเดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยวนี้เนี่ยเช้านี่ดิ
เอามาเตียนอยู่เอ้ย
บ่ได้ใส่บ่
สุกลอยน้อยหนึ่งอย่างมันขางโคกเอาใช้เขามาที่ล่ะ
โอ้ยบ่ใบใจเจ้าเกิด
มันเมิน
มือเออคือมันมือ
อ่างในที่มือหัน
นี่ก็บ่ขอบ่ได้ละนี่ว่า
แนวนี้ละ
<laughs> อ่ะใครจะอยู่ร่มนิ้วมานี่
ได้ไหมเนี่ย
เร็วเดี๋ยวเปียกมาตรงนี้
เออเอาลง
ไปครับ เออ
เออ
ไม่ตื่น
ปล่อยให้มันหยาดดอกมากับต้นหนามอ่ะ
งับมาสิ
นั่นสิ
โอ้ฝนตก
มันอยู่ข้างก็ได้ก็เจ้าเออ
ถ้าไม่ได้ไปไหนนอนดูซีรีส์นี่อากาศดีมาก
เปียกก็ได้เด้นี่
ว่าจะสังเกตเห็นยังอยู่บ่ จะสังเกตเห็นยังหายจอข่อยอยู่บ่กล้อง
มันเป็นหยัง
อันนี้เป็นฝาอยู่ค่ะจั่วเลยแตกไง เห็นหรอ
บ่หนาว
แต่ว่ามันแตกฟิล์มนะ ใครๆจากทำหน้าให้มันแตกแต่ฟิล์ม
รถไปที่ไสน่ะ
บ่ได้ให้จับกล้องให้พี่จับกล้องอย่างเดียว
บ่รถก็หา
ไม่เกี่ยว
อันนี้ก็แต่เช้าก็กินไอติมแล้วนี่ก็
นะ
นี่
โอ้ได้กิน
ของชอบของเด็กน้อย
มีตาลช่วงนี้มาแต่กรุงใหม่ๆดู
กินไอติมแข่งคูณเหรอ
งั้นกูไปได้หน้าด่านนะ
ออกไปซื้อชุดนักเรียนเสร็จก็ไปนาเหรอ
ฮะ
ซื้อชุดนักเรียนเสร็จก็ไปนาเหรอ
แล้วแต่มันบ่คำก็ไปนะ
โอ้ไปมืดเลยเหรอ
บ่ฮู้จัง11 12โมงมื้อแล้วแต่ได้คนนี่
แป๊บเดียว
บ่เฮิงดอก
อืม
สุกเถิงน้ำข่อยไปจูนซิมหาจ้ะ
เต็มที่เพื่อไปพม่ากับ2 ชั่วโมง พอดี
เออ
มันไกล
เที่ยงอะตอนนี้8 9 โมง 10 โมง 11 โมงมา
อืม โอ้นอนนานี่เนาะอากาศนี้เนาะ
เออเนาะ
อื่นก็หาลงมา
เสียอย่างเดียว ไปนอนนา
ห้องน้ำ
โอ้ย มันตกไปอยู่เหมือนป่าเหมือนเขาน่ะคุดเอา
คุ้มเลยวะเอาเงาคุ้มเลย
ไปคุด
ถึงแล้วโอ้ย โดนหัวนิวเลย
เออ
น้อง
เนาะ
ไม่สด
อึ๊บไปนิวเร็ว
ไอพี่ขึ้นก่อนเลยขึ้นไปยืนรออยู่ห้อง
ก็เลิศ
ดูได้บ่มีพาหนะ
เร็วเร็ว ชุบชุบชุบ อึ๊บ
อร่อย
เนี่ย
บ๊อบบี้สายลุยนี่มาแล้วครับมาแล้วครับ ปึ๊บ อึ๊บ สองนะกับอีกหนึ่งหลาน
เดี๋ยวมา ได้นี่เดี๋ยวมันจะสู่ชีวิตดีเนาะชีวิต
<laughs> ระวังเด้อระวังเด้อระวังตีนมื่นเด้อ
จะสู่ชีวิตดี
เอามา
อ้างนี่เด้อ
ใครบอกให้สู้ชีวิตเนี่ย
เปิด
สู้ก็ต้องสู้ให้มันสุด โดดมา
ไม่อย่างนั้น เออที่โต๊ะแห้งเนาะ
เอาผลก็ตกแห้งขึ้นแห้งขึ้นเลย
โทรศัพท์หนู
นี่อย่างนี้เลย
กระเป๋าตังค์คือถุงพลาสติกนะคะตอนนี้
เออ
ไม่ใช่อะไรมันเปียกโอ้โหตกหนักขึ้นตังหนักขึ้นเลยก่อย
อันนั้น
มองหาก็ได้ทุกอย่าง
มันถึงนี่ก็จะเตือนเพื่อนได้
อืม
เออจะถืออะไร
เออนี่ก็ได้
มาเมื่อกี้
แค่นั้น
เออบอสเดี๋ยว อันนี้บอ
นี่ละ
พอแล้วได้มัด
มาตัวนั้นไว้มันสิเงื้องลง
แล้วก็ไอ้ผู้นึงขึ้นก็ได้
อ๋อมาตัวนี้
มัดมันต้องมือมัดก่อน
โอ้ยหมด
มันถึงมืองัดมืองัด
ยังไงเชือกก็มี
เออ แค่มาเบื่อแล้วมันจะนักกว่า
เดี๋ยวจอน
เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเหตุการณ์ไหนสถานการณ์ใด
กลับไปได้อาบน้ำอยู่แล้ว
บ่มีวานรอบได้สมมีอุปสรรคเนาะ
แน่
เฮานี่ไปใช้นี่อุปสรรค
แต่มันมาเป็นอุปสรรคค่ะมันมีอุปสรรคมันก็ดูด้านเด้
เออมันไปบ่ได้ที่มันจะมันดุได้
ได้มา
ไปเลยพ่อนี่
เออ แบบ
เอ้ย
ไปเลยเอาหน้าเปียกกันเนาะ
เออไม่เสียเลย
แม่
แล้วนั่นแหละอยู่ก็นุ่งได้แต่เอง
ไปกับพี่ตาลนะพี่ตาลไปส่งทุกคน
เออ
ไปไหน
ส่งน้องขนาดนี้พี่ตาลบอกนั่งไปน้ำมือ
อ๋อให้พี่ไปกับบอบเหรอ
จ้า แล้วก็พี่น้องคนที่นั่ง
เนี่ย
เปิดดับจอนเปิดดับ
บ่ได้เท่ากับลงเอาตัวได้
แล้ว
ไม่ได้มันจะกากอีกนะ เอา
เออ ไปนิ้ว อืม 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 ให้พี่ไปส่งไหมน้อง
ไปเลยไปเลย
อันนี้เราก็ มาเดิน ป้าตาลก็ให้บ๊อบบี้ไป ทำธุระให้น้องนิวซื้อชุดนักเรียนเนาะ ก็เลยเดินรอพวก <laughs> สาวสกอยกับพี่นุ่น ก็เดินไปเรื่อยๆ ที่ไม่ได้ไกลเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดินไปก็นู่นตรงนั้นเองเห็นไหม ตรงเสาหลักนู่นแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศริมทาง วันนี้ฝนตก เดินรีวิว กว่าสามคนนั้นจะเอาต้นมะม่วงมานู่น ก็เดินถึงที่สาวนุ่นแล้ว อากาศดี เหมาะ <laughs> ดูสีร่มพ่อแม่พี่น้อง แต่อากาศดีจริง ฝนตก โห เดี๋ยวเราข้ามไปดูต้นลำไยดีกว่า เห็นลำไยเขา ว้าวถูก นี่ มาพี่น้อง ต้นลำไย ว่าป้าตาลก็มีต้นหนึ่งเอาไม่ใช่ต้นลำไยเนี่ย ต้นอะไรไม่รู้ นึกว่าต้นลำไยไม่ใช่ต้นลำไย โอ้คือมาเร็วแท้ คือมาเร็วแท้
ฟังยังผิดทางยัง อาจารย์จะเข้าผิดทางเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ
เออไปจอด
เดินไปเหรอ
เออ อยากแพ้ ไอ้จอนกำลังจะเลี้ยวไปทางนู้นเหมือนกัน
อ๋อ
ขับผิดทางไงเคยขับที่ไทยอะ
เออตอนแรกพี่นึกว่าต้นลำไยเห็นไกลๆไม่ใช่ต้นลำไย
ไหน
นู่นต้นนู้น
อ๋อ
ไปแล้วพี่นุ่นกับสาวไอ้กับหนุ่มจอน
เออ
<laughs> เดี๋ยวอ่ะถือร่มให้พี่แป๊บนึง
หนูหนาว
พี่
เย็น
หนาวสิฝนตกอ่ะ
เปียกมาชุดทางค่ะแม่พี่น้อง
อืม
เปียกมาชุดทางตาคน ม่วนเด้
ก็ยังว่า
ม่วนเด้ตากฝนได้รอบหลายปี
อืมพี่บอกว่าอะไรนะบอกไปเลยเดี๋ยวพี่เดินรอสามคนนั่นเอง
อ๋อหนูก็ว่าอยู่อ่ะ แต่ว่าเบิดแต่ย้ำนะไอ้ชิด หนูก็ว่าพี่อันนี้ว่าอันนี้แสดงว่าสงสัยให้ไอ้บ๊อบจอดแล้วเดินเนาะ
เออ
ก็นึกถึงตอนสมัยอันนั้นเนาะดำนาเนาะโอ้ดำนาตากฝนนะโอ้สนุกมาก
อืม
อันนี้ได้มาตากฝน ฝนตกเขาก็มาออกมาเลยเนาะ
ต้องมีชุดกันฝน บ๊อบบี้อ่ะ
ไม่ชอบตากฝนนี่
ไม่ใช่บ๊อบบี้อ่ะไปไกลอ่ะ
แต่ว่า ไอ้บอกไปนู่น ไปหมู่บ้าน
มันจะหนาวเดี๋ยวจะเป็นไข้นี่แหละต้นอย่างเงี้ยพี่นึกว่าลำไย
อ๋อ ต้นเปื่อย
อ๋อลูกมันกินได้ไหม
ไม่ได้
โห
เบื่อดิ
ดกด้วยนะ
ต้นเปื่อยมีไหม
เหมือนลูกตะข้อ
จ้ะ มีรถ
เหมือนลูกตะข้อจริงๆนะ
อ่ะพี่ย่างฟังนี่ซะ พี่อันนี้ค่ะ พี่เต็มจอมั้งนี่
<laughs>
นี่
ก็ยื่นไม้ออกไป
เปียกให้พี่น้อง ม่วนอันนี้แข่งฝน เขาเปียกเขาก็ออกมาได้เนาะเพราะเขาบ่มีเวลาเขามีเวลาบ่หลายเพราะมื้ออื่นกะจะเป็นมื้อที่เพิ่นไอ้ห่อเขาเนาะห่อเขาประดับดินบอกทางไทยเอิ้นเนาะก็สิประมาณนั้นแหละตามพี่ก็มาดู <laughs> ยังห่อเขาประดับดินเวลาเฮาแบบว่าห่อเขาเนาะเดือนเก้าเดือน10เนาะ แหละพ่อแม่เนาะเอ้ยก็สิประมาณนี้เด้อ
เขาก็ต้มออกพรรษาเหรอ
ห่อข้าวต้มแบบห่อข้าวเดือนเก้าเดือน10แต่ว่าเฮาเข้าพรรษาแล้วเด้พี่
อืม
แล้วก็อีกเดือนหนึงเดือนกว่าๆก็ออกพรรษาจ้ะ
อ๋อนี่ยังไม่ได้ออก
ยังจ้ะท่านฮอดอันนี้เฮาห่อข้าว
เอ๊ะทำไมเราไม่นั่งรถไปกับเขานะ
ประดับดิน
ฮะ
นะ
หรือรถมันไปไม่ไหว
รถมันหนักรถเหมือนเจ้าพัง <laughs> อย่างที่เห็นเลยเนาะรถนั่นอันนี้ จะห่างแน่มาห่างแน่อยู่
อืม
จะฟังแด่ไม่ฟังแด่แต่อุ้ยทนนั้นน่ะพี่ป๊อกพี่เวียงเขาไปขายของนะรถคันนั้นน่ะ
อืม อืม
โอเคพี่น้องเดี๋ยวให้ยาอีกน้อยหนึ่งก็ฮอดอ่ะ เอาเปิดก็ได้จ้ะ
เราจะข้ามเลยไหม
เออข้ามก็ได้เดี๋ยวเรามีรถก่อน รถ
มามา
อ่ะไปเลย ว่าพี่ข้ามอันนี้ได้ ข้ามอันนี้หนาม
บอกเราเดินไปนู่นเลย
เอาเดี๋ยวนู่นนะคะ
แล้วพ่อแม่พี่น้อง
เปียก
เจ็บ เขาไปไหนกันน่ะ
เนี่ย ห้องหนู
เนี่ยก่อยเอาแค่เนี่ย เอาแค่เสา
โอ้ ย
เอาแค่นี้แหละ
นี่ห้องหนูใหญ่ไหม
เออ
ใหญ่โพดเนาะ
อืม
นอนได้3-4 คนนะ
อืม เขาไปไหนกันเนาะ
เอาลูกพุท พี่ก็มาถือร่มนะไหม
ก็ว่าจะไม่ได้เดินไปไหนเขาอยู่ตรงไหนกัน
อยู่ข้างหลังนี่อยู่ข้างหลัง
อืม
เดี๋ยวไปคุยกัน
โอ้ โอ้ต้นไม้ก็ขึ้นเร็วแล้วยิ่งหน้าฝนยิ่งขึ้นเร็วเลย อืม
ไอไม้ผู้ชายสีเทา
<laughs>
ตากล้องเขาสู่ชีวิตดีว่ะ
อืม อืม
ไม่พอ
ไป
เสร็จพอแล้วเหรอ
พอแล้ว
มันลึกแล้วเหรอ
ลุกแล้ว
ดูแล้ว
เว้ยระวังนะล่ะ
เดี๋ยว
ต้องลงอีกหน่อยนึง
ต้องเอามากัน
เออ ไหวบ่สามคนนะ
ค่ะพวกเขา
มาหอดนี่ก็ได้มาหอดแค่นี้
เดี๋ยวเอามาแล้วเดี๋ยว เอามาหอดอีกจังหน่อยเขาไปจังยกมา
อืมโอ้โห อืม
เออนั่นแหละ
มองไม่เห็นภูเขาเลยพ่อแม่พี่น้อง มืด หมอกลงเต็มเลย อืม <laughs> อืม อืม ไม่โดกให้มันรู้ไป ถูกกระทำชำเราขนาดนี้
โลกเห็นถูกไปเนาะ
เออ
ต้องซีด เขาต้องได้กินปีหน้าเขาต้องมาเขาต้องได้กินเพราะว่าพวกตัวนี้มันเป็นหน่วยเลยเด้
เป็นหน่วยแล้วตัวนี้
เออ
อ่ะฝากยัง
น่าอะไรคุณ
ไปนี่
เห็นไหมล่ะบอกแล้วมันต้องอีก
พอดีนะ
ไม่ได้ล้ม
เอาดิน
มันต้องให้เพียงพี่
ใช่
เอาดินเอาดิ
ต้องขุดลงไปอีกเพราะว่า
ขุดง่ายอยู่
เราจะได้ไม่ต้องให้มาขุดซ้ำสองไง เอาทีเดียวเลยอ่ะ
มันถ่วมไปได้หรอเนาะ
เออ มันมีลูกดกแบบกินไม่ทันอย่างเงี้ย
เอาทาง
จนท่านบัว จนถึงท่าน
ขั้นบริเหตุ ขั้นบริเหตุ
พอเราพาเห็ดจกออกจาก
เดี๋ยวคันชนะสาวนะ พากันสาวพากัน นำตะกงกันได้
ได้แล้ว
เออเอา
ไปหาที่เดิมเดี๋ยว
ที่ลงเลย
เอากัน
เออสวดสวดสวดลงเลยกันเขาก็ฮุกขึ้นเอา ตัดได้ ข่อยขึ้นงัวข่อยขึ้นได้เถอะวะ เต็มสวนเลย
เออ
มันเว้นอยู่ของเบิร์ด
ซอยจุนั่นนี่ซอยจุนั่นนี่อยู่ในที่เรานี่
วิธีเขาต้องซอยจุ
เออ
ไปเบิ่งครูไปในเฮือ
เตี้ย ชูสองนิ้วหน่อยเอาไว้ทำหน้าปก โอ้โห
คนปลูกกิน
หามัน แล้วเอาผมนะ
เอามีดฟันนะ
ยังก็สิเริ่มต้นไม้อยู่เลย
โอ้ ไปดูนะต้นนี้ดกน่าดูโดนโหไปแล้ว
เออ
โอ้มีกระโคมคม ระวังมันจะเด้งฟาดหน้าเด้อ
เออ
กันต้มแกงเขาก็เอาดินลงในลาย อ้าวสัตว์งัวลายเนาะเจ้าของที่นี่เจ้านี่สัตว์จะเรียกงัวไป
ซอยจูเลย
เจ้าของที่นี่เรียกงัวไปได้อีดีหว่า
ก็สมควรซื้อง่วงมาปล่อยไปเลยสักที เนาะ ก็บ่สะอาดเว้ย
เกิดเมื่อไรจะของเขา
มาปล่อยไปในหัวตรงนี้
ไล่แต่ของเขาอยู่บนที่
นอนเจ้าดิน
แล้วมีแนวเหตุ
เออ
น้องสารพัดเงาว่าจ้ะ
เออน่ะแล้วกันนะ
ไล่รถไป
ก็ใส่อยู่ซื่อๆนะ
ว่าได้ไล่ในของคนอื่น
เออ ต้องซื้อไอ้นี้ ไม่ปืนแก๊ปก็ ปืนไอเนี้ยปืนลมอ่ะ
เขาจะว่าได้โอ้อะไรนะ
โหด
เราก็จะฝ่าบัวเขาเลยเหรอ
โอ้
ระวังเด้อมีคงมีขวด
เขา ยาน้ำ
ตีนเขี่ย
นี่วะ โอ้ยครับ
เออบัดนี้ บ่เป็นมาก็เป็นโฮมแล้วนะ
เป็นยังอะไรนะ
บ่ตะบ่ตาย
นะจอน
แต่บ่ตายเป็นเพราะ
ขอบบ่อขุดโถมไปเลยให้มันเป็นแอ่งเก็บน้ำเออนั่นแหละนั่นแหละ ไม่ต้องไปโกยตรงอื่นหรอกให้มันเป็นแอ่งเก็บน้ำไปด้วย
เออเป็นแอ่งเก็บน้ำเนาะ
เออแม่เอาลง
แล้วก็เหยียบแน่นๆ เออ เออเออนะดินน่ะนะ ทำไมเราขุดไม่เจอดินอย่างนั้นน่ะ
เออ
นิดเดียวเองนะน่ะ
ตรงนั้นหนูปลูกไอ้นั่นนะดินฟ้านะ
ไหน
มันตายตรงนั้นแหละเนี่ย
อ๋อ ไม่ได้เข้าไปเอาที่สวนลุงมาเนาะ
หนูปลูกดินฟ้านี่หนูเห็นต้นนั้น
มีเป็นสักต้นไหม
ไม่เป็นหน้าแดงมันตาย
โอเคเพื่อนพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปดูนบ้านต้นมะม่วงกับต้นอนาที่เราปลูกไว้
ไม่ได้รดน้ำ เดี๋ยวเขาปลูกไว้
เออคราวที่แล้ว
เมื่อก่อนเนาะเมื่อคราวที่แล้วเนาะสิเป็นจังไดไป
โอเค
เอาไปดูกัน ตอนนั้นไม่เหลือ
อ่ะชูมือด้วยสองนิ้ว ฮัลโหล
ถ่ายเป็นวิดีโอด้วยนะ
ก็ถ่ายเป็นวิดีโอนี่แหละ
โอเคพ่อแม่พี่น้อง
ว่า
ไปดูกันบัดนี้
ฝีมือ
ฝีมือฝีมือ
สกอย
ไปดูกันในตัวว่าจักย่างบ่ย่างเนาะ
เราไปดูผลงานเราเมื่อ
งัวเห็ดเอองัวเห็ดเบิดแล้วก็ไปจัก
เราไปดูผลงาน
เอ้า ทำไมตายอ่ะ
อุ๊ย
มันบ่ได้รดน้ำบ่
อย่าไปโยกเผื่อมันขึ้นก่อย
เออเผื่อมันยากเนาะ
เออ
มันอาจจะเหี่ยวเนาะ
เออ
บ่เนาะต้นน่ะ บ่มันอาจจะเหี่ยวบ่ได้รดน้ำไง เออนี่ไง มันยังไม่ขึ้น
ไหน
น่าจะจับแล้ว
จับบ่แบบนี้เนาะพี่เนาะ
เออ
โกกมันบ้างฮะ
อย่าไปโยกมันปล่อยมันปล่อย
จับบ่แบบนี้เขียวๆนี่
มันยังรอดอยู่
รอดอยู่ใช่ป่ะ
อ่า
มันโมใหญ่มันโมมีหลากดูดน้ำเนาะมันต้องใหญ่เนาะ
ไม่แล้วตรงนี้มันได้แอ่งได้ฝนมา
จ้ามันได้แอ่งได้ฝนได้น้ำ
เราไปดูต้นอื่นต่อ
ต้นนี้รู้ไหมใครปลูก
เองกับจอนนี่
หนูกับพี่จอนนี่
ใครเป็นคนแนะนำให้ปลูก
พี่ตาล
ให้เครดิตหน่อย
ให้เครดิต
โอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ดูชะอมขึ้นหรือเปล่า
ไปดูต้นที่หนูปลูกกับพี่เนาะ
อืม
เขาจะรอดไหม มันอันนี้ไงมันหาไกลน้ำ
อืม
ว้ายนั่นไง เหี่ยว เดี๋ยวแซ่บๆอาจจะรอดก็ได้
อืม อืม ชะอมขึ้นไหมไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเหรอ
เราต้องมาปลูกหน้านี้นี่
เนาะ
เรามาปลูกหน้าแล้ง
เออ นี่ก็ไม่มีน้ำเลย
อืม ตายเบิด
ตายไหม บอกอะไรแล้วหาเขาอาจจะย่างตรงนี้เดี๋ยวคุยเจ้า
เออ
เพื่อหาเขายังไม่ทันตาย
เออ
มันตกพูดบางต้นมันยังเขียวอยู่
เดี๋ยว
จะได้ ถ้าปลูกหนาแดงเนาะ ถ้าปลูกนาแรงมันก็ต้องมีคนรดน้ำไหม
อืม
อุ้ยมีเห็ดนั่นไง
เห็ดอะไร
เห็ดขาว
กินได้เหรอ
ได้เห็ดขาว
ระวังขวดแตกเด้อ
แต่ว่ามันมีบลายที่เหรอ
เก็บไปไม่พอกินก่อย
นะ
เก็บไปไม่พอกินปล่อยให้มันขึ้นไป
เห็ดออกเด้อเห็ดขาวนี่แกงกินแซ่บได้เห็ดอันนี้
อืม
แกงอร่อย
ดูชะอมดูชะอมก่อยไปดูชะอมดิชะอมขึ้น
ปะ จะอมไหม
ที่ปักไว้ตรงไหนมั่งมัน
นี่ก็ตายแล้ว
วางกินหมดแล้ว
อืม นี่ต้องมาปักหน้าฝน
นะ
อืม
ต้องปักหาคนเนาะ
แต่เหมือนจะเป็นหรือเปล่าชะอม
แต่โอมันตายอย่างเลยเนาะ
อืมเป็นไหม
ไม่ งั้นเป็นเหมือนมะม่วงนี่แหละ
อ๋อ อืม
ปะ
ถ้าปลูกหน้าเนี้ยน่าจะติด
ไปกลับ มาเบิ่งเฉยๆเผื่อมันหลอด
อืม อืมอืมอืม
มันหลอด
น้ำเต็มบ่อเลย
อู้เนาะหมอกเนาะหมอกลงมา
เออโอ้โหพ่อแม่พี่น้องเห็นภูเขาไหม <laughs> แต่ว่าหมอกบังอยู่แต่ไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่า
เออ หมอกบัง ซูมเข้าไปได้ปะ
ซูมซูมบ่ได้ อืม
เอาแล้วเอาแล้ว ออกแล้ว สวยจัง แหน่
เสียงรถก็หาที่รอดนะเสียงรถ
เป็นขาวแล้ว
หมอกำลังสวยเนาะ
อืม
ไปกับพี่ไป
จอนถือแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายรูป
เอา พี่ถ่ายวะค่ะ
ถ่ายอยู่
ถ่ายยังกล่องคือเห็นเป็นไง หมอกลงแล้วหมอกขึ้นแล้วเห็นเขาแหละ จักโมงแล้วนี่เพิ่งจะเห็นเขานี่
ฮะ
หมอกลงภูหมอกลงเขา
5 โมง6 โมง8 โมง
โอเคพ่อแม่พี่น้อง
8 โมงก็หา
ภารกิจสำเร็จเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพาผีไปใช้แล้วเรามารอดุนกันเนาะเดี๋ยวกลับก่อนเดินทางกลับก่อนบัดนี้เขาสิเบิดกันอยู่บ่นี่บัดนี้
อ้าว
เบิร์ดเนาะ
บ่เบิดกันแล้ว
นิ้วขึ้นได้เดี๋ยวนั่งข้างหลัง
รถคืนนี้ที่รถ
อันนี้นั่งนี่
เออ
นั่งนี่ตรงกลางนี่ โอ้ปี ของแข็งหัว
เออ
โอเค let's go.
ไป